อ่ากราบสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องพ่อเบิร์ดนากุ้ง ตัว อี ที เก้าห้า ในคลิปแรกนะครับ ก็ส่งงานไปแล้ว ตัวนี้ตัวที่สองนะครับ อันนี้อาการ น้ำมันเครื่องขึ้นหม้อน้ำ
ดำปีอ่ะ
มองเห็นหรือเปล่าต้องจกให้ดู
ติดนิ้วเลย
นี่ครับ เป็นก้อนอย่างนี้เลย ก็เดี๋ยวมาถอดเช็คดูนะครับ มันจะเป็นกับพวกซีล ซีลปอก ซีลปอกสูบนะครับ ใช้ไปนานๆก็กรอบ เกิดอาการกรอบ น้ำลงอ่างบ้าง แล้วก็ดันขึ้นหม้อน้ำนะครับ ดันน้ำมันเครื่องขึ้นหม้อน้ำ แล้วก็ อาการถามว่าเป็นได้ไงนะครับ ก็ข้างในเครื่องมันมีแรงแรงดันอยู่นะครับ มันก็ดันน้ำมันเครื่องนะครับ ทีละเล็กทีละน้อย ขึ้นมาก็จะเกิดอาการแบบนี้ เดี๋ยวก็ถอดนะครับ เช็คนู่นเช็คนี่ให้เขาด้วย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เครื่องตัวนี้จะหายหรือเปล่า เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตั้งงบไว้อยู่แบงค์เทาหนึ่งใบ รวมค่าแรงเบ็ดเสร็จก็แบงค์เทาหนึ่งใบ กับแบงค์แดงหกใบ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพราะว่าจะตีปอกออก แล้วก็เปลี่ยนซีลนะครับ คือเราไม่ต้องตีปอกเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนใหม่ ไม่ต้องเปลี่ยนปอกนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดเครื่องฟังด้วยนะครับผมโอ้ซ่าห่วงรู้เรื่องซ่านี่แหละ
นี่คือลูกสวง
ปืนลูกทวง นี่นะครับ ใช้ไปนานๆ ไม่ถ่ายน้ำ เหลวเป็นโคลน ก้อนอยู่นี่เลยเนี่ย เป็นก้อนอย่างนี้เลย ไม่เชื่อนะฮะ ดูในฝา <coughs> หมดไปแล้ว อันนี้ก็ตะเกียนฝาแตกนะครับผม แตกตัวนี้ มันจะไหลไหมนะตาน้ำอะ
ถอดล้างนะครับผมหม้อน้ำ <coughs> ถอดล้างคราบน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ที่ขึ้นหม้อน้ำ ดู ปอกกันนะครับ อัดกาวไว้ด้วย กันรั่วอีก นี่นะครับผม <coughs> ตีปอกเข้าไปแล้ว เปิดหม้อน้ำ <coughs> นี่ก็ทากาวเพิ่มไปหน่อยครับ เต็ม มาดูกันว่าจะรั่วหรือเปล่า ก็ <coughs> แก้ปัญหาเครื่องซ่านะครับ เปลี่ยนลูกปืน balance ถ่วงนะครับ สองตัว อันนี้ต้องไปอัดเอานะครับผม เปลี่ยนสองลูกเลย นี่ก็พอประกอบอยู่นะครับ เราไปดูกันตอนติดเครื่องทีเดียวนะครับ ว่าจะซ่าหรือน้ำมันเครื่องจะดันขึ้นอีกหรือเปล่า ต้องรันอินพักหนึ่งนะครับ เราไปดูกัน
รันอินดูนะครับผม ลืมอะไรไปบ้างเนี่ย
แต่ถึงราคาเงียบเลย
เสียงซ่าหายแล้ว
ลองเปลี่ยน ลองลองใส่ใช้พักหนึ่ง
อืม
หายแล้วนะครับผมเสียงซ่า ฟังจากคลิปตอนแรกได้นะครับ แก้ลูกปืนลูกถ่วงไปแล้ว เงียบ ถือว่าเป็นอันใช้ได้เดี๋ยวรันอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาดูกัน
อืม
อือฮึ ได้ฟัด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 ว่ะ
เป็นมือพวงแล้วอันนี้
ตีมือควง
ลงลง เวลามันลูกปืนมันก็ลง
มันโดนอะไรอ่ะ ปืนพัดลมอะ
เครื่องพัดลมดังเก่าเลย
ถอดยากอีกนะทีนี้ นี่ครับ <coughs> เก็บงาน เอ่อ ลูกปืน ลูกปืนพัดลมเปลี่ยนแล้วนะครับผม เปลี่ยนคู่ แล้วว่าตัวแตกไปไหนไม่รู้ มีแต่เม็ดมันอะ <coughs> แตกนะฮะ แล้วก็ซีล มือควง ตอนควงฟอดแฟตนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเก็บงานได้เลย ฝาเปิดประมาณสามรอบ จะมีรอบที่สี่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยใช้ตัวดูดเอา เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จก็ติดเครื่องส่งงานนะครับวันนี้ ก็จบไป ให้เขาไปลองใช้งานดูนะครับผม หาย ไม่ฟอดไม่แฟดแล้วนะ รันอิน ถ้าแมวมันขึ้นไปนะ ขึ้นอยู่นะ ใช้ได้ เงียบเก็บ นี่เสียงคาน หายไปแล้ว เสียงพวงฟอดแฟตก็หายไปแล้วนะครับผม อ่า
เงียบสนิทหมด
เงียบกิ๊บหมดทุกอย่าง
เขาต้องโลก
แก้ แก้ทุกอย่าง แก้ลูกปืนพัดลมแตก ลูกปืนตัวนี้ก็ แตกเหมือนกันจระบีไม่มี ไม่มีอะไรเลย แล้วก็เปลี่ยนลูกปืน balance นะครับ สองตัว เปลี่ยนซีลอีก
เช็คทุกระบบ
ทุกระบบ <coughs> เครื่องนี้เงียบกิ๊บ ซีล เปลี่ยนซีลในปลอกนะครับ แนะนำว่า อัดกาว ก็น่าจะหายนะครับ ไม่น่าขึ้นแล้ว ต้องให้ <coughs> เจ้าของเขาไปลองใช้นะครับ เพราะว่าส่งงานวันนี้ นี่ฮะ ไม่มีน้ำมันเครื่องขึ้น <coughs> ต้องลองใช้พักหนึ่ง จบ เงียบกิ๊บนะฮะ ส่งงานได้วันนี้ <coughs> สเต็ปตัวนี้ก็ ทำนาได้เหมือนกัน สบายสบาย ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กด sub นะครับ กดแชร์ ก็จบกันไปนะฮะ กับ อี ที เก้าห้า สองตัว ตัวนี้อาการหนักสุด โอเคครับผม ไปก่อนครับ